แฮรี่ พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ บทที่ห้า ตรอกไดแอกอน วันรุ่งขึ้น แฮร์รี่ตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่ แม้เขาจะรู้สึกว่าสว่างแล้ว แต่เขายังคงหลับตาแน่น นี่เป็นความฝัน เขาบอกตัวเองอย่างหนักแน่น ฉันฝันว่ามียักษ์ชื่อแฮกริดมาหาและบอกฉันว่าฉันจะได้ไปโรงเรียนสำหรับพวกพ่อมด เมื่อฉันลืมตาขึ้น ฉันก็จะอยู่ที่บ้านในห้องใต้บันได ทันใดนั้นมีเสียงเคาะห้องดังๆ แล้วนี่ก็เป็นเสียงป้าเพทูเนียเคาะประตู แฮร์รี่คิด หัวใจตกวูบ แต่เขาก็ยังไม่ยอมลืมตา ก็ออกจะฝันดีปานนี้แล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก เอาล่ะ แฮร์รี่พูดเสียงอู้อี้ ลุกก็ได้ เขาลุกขึ้นนั่ง เสื้อโค้ทของแฮกริดร่วงหลุดจากตัว กระท่อมสว่างไสวด้วยแสงแดด พายุสงบแล้ว แฮกริดเองนอนหลับสนิทบนเก้าอี้ยาวที่พังเสียแล้ว มีนกฮูกตัวหนึ่งกำลังใช้อุ้งตีนเคาะหน้าต่างกระจก มันคาบหนังสือพิมพ์ไว้ในจะงอยปาก แฮร์รี่ตะเกียกตะกายลุกขึ้นยืน เขามีความสุขล้นเหลือ เหมือนมีลูกโป่งพองขยายอยู่ในตัวเขา เขาเดินตรงไปที่หน้าต่าง กระชากบานหน้าต่างเปิดออก นกฮูกบินถลาเข้ามาในห้อง และทิ้งหนังสือพิมพ์ลงบนตัวแฮกริดที่ยังไม่ตื่น นกฮูกกระพือปีกไปเกาะที่พื้น และเริ่มต้นจิกทึ้งเสื้อโค้ทของแฮกริด อย่าทำอย่างนั้น แฮร์รี่พยายามโบกมือไล่นกฮูกไปให้พ้น แต่มันใช้ปากไล่งับเขา แล้วหันไปเล่นงานเสื้อโค้ทอีก แฮกริด แฮร์รี่เรียกเสียงดัง มีนกฮูก จ่ายเงินให้เขาไปสิ แฮกริดพูดเสียงแหบๆต่ำๆกับเก้าอี้ยาว อะไรนะ เขาจะเอาค่าจ้างที่เอาหนังสือพิมพ์มาส่ง ดูในกระเป๋าสิ เสื้อโค้ทของแฮกริดเหมือนไม่ได้ทำมาจากอะไรอื่นนอกจากกระเป๋า กระเป๋าใส่กุญแจเอ่ย กระเป๋าใส่ยาฆ่าทากเอ่ย กระเป๋าใส่ขดเชือก ขนมหวานไส้นุ่มๆ เคลือบน้ำตาลรสมิ้นท์ ถุงชา แล้วในที่สุด แฮร์รี่ก็ล้วงเงินเหรียญรูปร่างแปลกๆ มาได้เต็มกำมือ ให้เขาไปห้านัด แฮกริดงัวเงียบอก นัดเหรอฮะ เหรียญบรอนซ์เล็กๆไง แฮร์รี่นับเหรียญบรอนซ์เล็กๆ ห้าอันและนกฮูกยื่นขาส่งมา เพื่อให้เขาใส่เงินลงในถุงเล็กๆ ที่ผูกติดที่ขา เสร็จแล้วมันก็บินออกไปทางหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ แฮกริดหาวเสียงดังก่อนจะลุกขึ้นนั่งแล้วบิดขี้เกียจ ออกเดินทางดีกว่า แฮร์รี่ มีอะไรที่เราต้องทำกันอีกเยอะวันนี้ ต้องไปถึงลอนดอนแน่ แล้วซื้อของใช้สำหรับไปโรงเรียน แฮร์รี่พลิกเงินเหรียญของพ่อมดดู เขาคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ซึ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า ลูกโป่งแห่งความสุขในตัวเขาถูกเจาะให้เล็กฟีบเสียแล้ว เออ แฮกริด หืม แฮกริดส่งเสียงขณะกำลังสวมรองเท้าบูท ผมไม่มีเงินเลยฮะ คุณก็ได้ยินลุงวอร์นอนบอกแล้วเมื่อคืน ลุงจะไม่ออกเงินให้ผมไปเรียนโรงเรียนเวทมนต์ ไม่ต้องห่วงหรอกน่า แฮกริดตอบ และลุกขึ้นยืนเท้าเอว เธอคิดว่าพ่อแม่เธอไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้เลยหรือไง แต่ถ้าบ้านพัง พวกเขาไม่ได้เก็บทองไว้ที่บ้านหรอกเจ้าหนู จุดหมายแรกของเราอยู่ที่กริงกอต ธนาคารของพ่อมด เอาไส้กรอกหน่อยไหม ถึงเย็นๆก็ไม่เลวนะ แล้วฉันก็ไม่ปฏิเสธเค้กวันเกิดของเธอสักชิ้นหรอก พ่อมดก็มีธนาคารด้วยหรือฮะ มีแค่แห่งเดียวแหละ ชื่อกริงกอต เป็นของพวกก๊อบลินน่ะ แฮร์รี่ทำไส้กรอกที่เหลือในมือหล่น ก๊อบลินหรือฮะ ใช่ ใครที่จะพยายามขโมยของจากพวกนี้ต้องเป็นบ้าแน่ๆ ฉันบอกได้เลย อย่าไปมีเรื่องกับพวกก๊อบลินเชียวล่ะ แฮร์รี่ กริงกอตเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ที่จะเก็บอะไรที่เธออยากให้ปลอดภัย อ้อ มีฮอกวอตส์อีกที่หนึ่ง ที่จริง ยังไงยังไงฉันก็ต้องไปกริงกอตอยู่ดี ไปทำธุระให้ดัมเบิลดอร์ เรื่องของฮอกวอตส์น่ะ แฮกริดยืดตัวอย่างภาคภูมิใจ เขามักวานให้ฉันทำอะไรที่สำคัญสำคัญเสมอ อย่างมารับเธอ เอาของจากกริงกอต เพราะเขารู้ว่าเขาไว้ใจฉันได้ รู้ไหม เอาล่ะ พร้อมแล้วใช่ไหม ไปกันเถอะ แฮร์รี่เดินตามแฮกริดออกไปที่โขดหิน ท้องฟ้าใส ทะเลทอประกายระยิบระยับอยู่ในแสงแดด เรือที่ลุงวอร์นอนเช่ามายังอยู่ แต่มีน้ำเจิ่งนองที่ท้องเรือเหมือนทุกครั้งหลังพายุ คุณมาที่นี่ได้ยังไงฮะ แฮร์รี่ถาม พลางกวาดสายตาไปรอบๆ เพื่อหาเรืออีกลำหนึ่ง เหาะมา แฮกริดตอบ เหาะหรือฮะ ใช่ แต่เราต้องนั่งเรือกลับไป ฉันไม่ควรใช้เวทมนต์เมื่อได้ตัวเธอมาแล้ว ทั้งสองลงไปในเรือ แฮร์รี่ยังคงจ้องมองดูแฮกริด พยายามนึกภาพเขาเหาะมา แต่น่าเสียดายจังที่ต้องกรรเชียงเรือแบบนี้ แฮกริดบอก ชำเลืองมองแฮร์รี่อีกหน ถ้าฉัน เออ เร่งเครื่องสักนิดหน่อย เธอคงไม่บอกใครที่ฮอกวอตส์หรอกนะ แน่นอนฮะ แฮร์รี่ตอบ เขากระตือรือร้นอยากเห็นการใช้เวทมนต์อีก แฮกริดดึงร่มสีชมพูออกมา เคาะมันสองหนที่ข้างๆเรือ แล้วเรือก็พุ่งจี๋มุ่งหน้าเข้าสู่ฝั่ง ทำไมคุณถึงจะบ้าล่ะฮะ ถ้าจะพยายามปล้นธนาคารกริงกอต แฮร์รี่ถาม เขาเรียกว่าคาถาอาคม แฮกริดตอบพลางคลี่กางหนังสือพิมพ์ออกระหว่างที่พูด เขาว่ากันว่าจะมีมังกรคอยเฝ้าห้องนิรภัยใต้ดินอยู่ แล้วยังต้องหาทางเข้าให้เจอ จะบอกให้นะ กริงกอตอยู่ลึกเป็นร้อยๆกิโลเมตรในเมืองใต้ลอนดอน ลึกลงไปใต้รถไฟใต้ดินอีก เธออาจจะหิวตายก็ได้ระหว่างหาทางออก ถึงแม้ว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือออกมาบ้างก็เถอะ แฮร์รี่นั่งครุ่นคิด ระหว่างที่แฮกริดอ่านหนังสือพิมพ์ Daily Prophet แฮร์รี่เรียนรู้จากลุงวอร์นอนว่าคนที่กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ไม่ชอบให้ใครรบกวน แต่ก็ทำได้ยากเสียเหลือเกินสำหรับเขา เพราะเขาไม่เคยมีคำถามมากมายเช่นนี้มาก่อนในชีวิต กระทรวงเวทมนต์ทำเรื่องยุ่งอีกตามเคย แฮกริดพึมพำและพลิกหน้าใหม่ มีกระทรวงเวทมนต์ด้วยหรือฮะ แฮร์รี่ถามขึ้นก่อนที่จะทันห้ามตัวเองได้ทัน แน่นอน แฮกริดตอบ พวกเขาอยากให้ดัมเบิลดอร์ไปเป็นรัฐมนตรี แต่เขาจะไม่ทิ้งฮอกวอตส์ไปหรอก เพราะฉะนั้นตาแก่คอร์นีเลียส ฟัดจ์ก็เลยได้ตำแหน่งนี้ไป แต่ตานี่น่ะทำงานไม่ได้ความเลย ดีแต่ส่งนกฮูกมาหาดัมเบิลดอร์ทุกเช้าขอความเห็น แล้วกระทรวงเวทมนต์นี่ทำอะไรล่ะฮะ หน้าที่หลักก็คือไม่ให้พวกมักเกิลรู้ว่ายังมีพ่อมดแม่มดอยู่ในประเทศนี้ ทำไมล่ะฮะ ทำไมลึแล้วกันแฮร์รี่ ก็ทุกคนอยากใช้เวทมนต์แก้ปัญหากันทั้งนั้น ไม่เอาน่า ปล่อยพวกเราอยู่กันเฉพาะพวกเราอย่างนี้ดีกว่า ถึงตอนนี้เรือชนขอบบทตลิ่งเบาๆ แฮกริดพับหนังสือพิมพ์ แล้วทั้งสองก็ปีนบันไดหินขึ้นสู่ถนน ผู้คนที่เดินผ่านไปมาจ้องดูแฮกริดกันยกใหญ่ เมื่อทั้งคู่เดินผ่านตัวเมืองเล็กๆไปสู่สถานีรถไฟ แฮร์รี่ไม่ตำหนิพวกนั้นหรอก แฮกริดไม่เพียงแต่สูงเป็นสองเท่าของคนทั่วไป เขายังชี้ชวนให้แฮร์รี่ดูของต่างๆที่แสนจะธรรมดา อย่างมิเตอร์จอดรถแล้วบอกเป็นเสียงดังว่า เห็นไอ้นี่ไหมแฮร์รี่ ของที่พวกมักเกิลสร้างขึ้นเนี่ย แฮกริด แฮร์รี่พูดขึ้น เขาหอบเล็กน้อยเพราะต้องวิ่งตามให้ทัน คุณว่ามีมังกรที่ธนาคารกริงกอตหรอฮะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะ แฮกริดตอบ ให้คอเคล็ดสิ ฉันเลยอยากให้มังกรสักตัว คุณอยากได้มังกรเหรอฮะ ก็งั้นสิ ตั้งแต่เล็กแล้ว เอาละถึงแล้ว พวกเขาก็มาถึงสถานีรถไฟ มีรถไฟไปลอนดอนในอีกห้านาที แฮกริดผู้ไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขาเรียกกันว่าเงินของพวกมักเกิล ส่งธนบัตรให้แฮร์รี่ไปซื้อตั๋ว คนในรถไฟยิ่งจ้องมองดูแฮกริดมากขึ้นอีก แฮกริดนั่งควบสองเบาะ และยังนั่งถักอะไรที่ดูเหมือนเต็นท์ละครสัตว์สีเหลืองสดเหมือนสีของขนนกแก้ว จดหมายยังอยู่กับเธอใช่ไหมแฮร์รี่ เขาถาม พลางนับห่วงไหมพรมไปด้วย แฮร์รี่หยิบซองจดหมายกระดาษแข็งสีเหลืองนวลออกมาจากกระเป๋า ดี แฮกริดตอบ มีรายการของที่เธอต้องใช้อยู่ในนั้นด้วย แฮร์รี่คลี่กระดาษแผ่นที่สองที่เขาไม่ได้สนใจเมื่อคืนออกอ่าน โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ ฮอกวอตส์ เครื่องแบบ สำหรับนักเรียนปีหนึ่ง หนึ่ง เสื้อคลุมปฏิบัติการแบบเรียบสามชุด สีดำ สอง หมวกแหลมไม่มีลายสำหรับใส่เวลากลางวันสามใบ สีดำ สาม ถุงมือป้องกันหนึ่งคู่ หนังมังกรหรือใกล้เคียง สี่ เสื้อคลุมหน้าหนาวหนึ่งตัว สีดำ สายรัดสีเงิน โปรดทราบว่าเสื้อนักเรียนทุกตัวต้องติดป้ายชื่อ หนังสือเรียน นักเรียนทุกคนต้องมีหนังสือตามรายการนี้อย่างละหนึ่งเล่ม ตำราคาถาพื้นฐานปีหนึ่งโดย มิรันดา ก็อตฮอก ประวัติเวทมนต์โดย บาทินดา แบ็กช็อต ทฤษฎีเวทมนต์โดย อัลดาเบิร์ต วัฟฟิง คู่มือแปลงร่างเบื้องต้นโดย แอมเมริก สวิต สมุนไพรและเห็ดราวิเศษพันชนิดโดยฟิลิดา สปอร์ ยาวิเศษและยาพิษโดย อาร์เซเนียส จิกเกอร์ สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่โดย นิวสคามันเดอร์ พลังมืด คู่มือป้องกันตัวเองโดย ควินดิน ทริมเบิล เครื่องมืออื่นๆ ไม้กายสิทธิ์หนึ่งอัน หม้อใหญ่หนึ่งใบ ดีบุกผสมตะกั่วขนาดมาตรฐานเบอร์สอง ขวดแก้วพร้อมแก้วเจียระไนหนึ่งชุด กล้องส่องทางไกลหนึ่งอัน ตาชั่งทองเหลืองหนึ่งชุด นักเรียนนำนกฮูกหรือแมวหรือคางคกมาด้วยหนึ่งตัว ผู้ปกครองโปรดทราบว่านักเรียนปีหนึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้ขี่ไม้กวาดของตนเอง เราจะซื้อทั้งหมดนี่ได้ที่ลอนดอนเหรอฮะ แฮร์รี่สงสัย แน่นอนถ้าเธอรู้แหล่ง แฮกริดบอก แฮร์รี่ไม่เคยไปลอนดอนมาก่อน แม้ว่าแฮกริดดูจะรู้ว่าเขาต้องการไปที่ไหน แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คุ้นกับการไปที่นั่นด้วยวิธีปกติธรรมดา ตัวของเขาติดอยู่ที่ประตูกั้นรับตั๋วในสถานีรถไฟใต้ดิน และบ่นออกมาดังๆว่าเบาะที่นั่งเล็กเกินไป แล้วรถไฟก็ช้าเหลือเกิน ไม่รู้จริงๆว่าพวกมักเกิลอยู่ได้ยังไงโดยไม่มีเวทมนต์ เขาบอกเมื่อต้องเดินไต่ขึ้นบันไดเลื่อนที่ไม่ทำงานไปยังถนนที่เรียงรายด้วยร้านค้า และมีเสียงรถแล่นดังอึกทึก แฮกริดตัวใหญ่มากจนเขาเดินแหวกฝูงคนได้อย่างง่ายดาย เท่าที่แฮร์รี่ต้องทำคือรีบเดินตามหลังเขามาติดๆ พวกเขาเดินผ่านร้านหนังสือและร้านเครื่องดนตรีหลายร้าน ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์และโรงภาพยนตร์ แต่ไม่มีที่ไหนดูเหมือนจะมีไม้กายสิทธิ์ขายเลย นี่เป็นถนนธรรมดาธรรมดาที่เต็มไปด้วยผู้คนปกติ จะเป็นไปได้ยังไง หรือที่จะมีทองคำของพ่อมดฝังอยู่หลายร้อยกิโลเมตรเบื้องล่างนี้ จะมีร้านที่ขายหนังสือเวทมนต์คาถาและไม้วิเศษด้วยหรือ นี่เป็นเรื่องตลกล้อเล่นครั้งใหญ่ของพวกเดอร์สลีย์หรือเปล่านะ ถ้าแฮร์รี่ไม่รู้มาก่อนว่าพวกเดอร์สลีย์ไม่มีอารมณ์ขัน เขาคงต้องนึกสงสัยแล้ว แต่นี่แม้ว่าทุกสิ่งที่แฮกริดบอกจะฟังเหลือเชื่อจริงๆ แต่แฮร์รี่ก็ยังอดไว้ใจเขาไม่ได้ นี่แหละ แฮกริดเอ่ยขึ้นแล้วหยุดกึก ร้านหม้อใหญ่รั่ว ร้านนี้มีชื่อเสียงมากเลยนะ เป็นร้านขายเหล้าขายอาหารที่เล็กและดูสกปรก ถ้าแฮกริดไม่ชี้ให้ดู แฮร์รี่คงไม่ทันสังเกตว่ามันอยู่ตรงนั้น ผู้คนที่เร่งรีบผ่านไปไม่ได้ชำเลืองดูร้านนี้เลย สายตาของพวกเขาเลื่อนจากร้านหนังสือใหญ่ข้างหนึ่งไปยังอีกร้านหนึ่งที่ขายแผ่นเสียงอยู่ข้างกัน ไม่มีใครทันเห็นร้านหม้อใหญ่รั่วนี้ แฮร์รี่มีความรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนว่ามีแต่เพียงเขากับแฮกริดเท่านั้นที่มองเห็นร้านนี้ ก่อนที่เขาจะทันพูดอะไรออกมา แฮกริดก็ดันตัวเขาเข้าไปข้างในแล้ว สำหรับร้านที่มีชื่อเสียงแล้ว ร้านนี้ค่อนข้างมืดและซอมซ่อเอามากๆ ผู้หญิงแก่ๆสองสามคนนั่งดื่มเหล้าเชอร์รี่แก้วเล็กๆอยู่ที่มุมหนึ่ง คนหนึ่งสูบกล้องยาว ชายร่างเล็กคนหนึ่งสวมหมวกทรงสูง กำลังคุยกับคนคุมบาร์แก่ๆหัวร้านที่มองดูเหมือนลูกตาลแห้งๆ เขาพูดเสียงหึ่งๆ นั้นหยุดลงเมื่อทั้งสองเดินเข้ามา ทุกคนดูเหมือนจะรู้จักแฮกริด ต่างโบกไม้โบกมือและส่งยิ้มให้ และคนคุมบาร์ก็หยิบแก้วใบหนึ่งขึ้นมาวาง พลางถามว่า อย่างเดิมใช่ไหมแฮกริด ไม่ได้ทอม ฉันมาทำธุระของฮอกวอตส์น่ะ แฮกริดตอบ มือใหญ่เบ้อเริ่มของเขาตบบ่าแฮร์รี่ ทำเอาแฮร์รี่เข่าทรุดทีเดียว พระเจ้า คนคุมบาร์ร้อง สายตาจ้องดูแฮร์รี่ นี่ นี่เขาใช่ไหม ทุกคนในร้านหม้อใหญ่รั่วนั่งนิ่งเงียบกริบ โชคดีอะไรอย่างนี้ คนคุมบาร์ชรากระซิบ แฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นเกียรติอย่างมากเหลือเกิน เขารีบออกมาจากข้างหลังบาร์ ตรงรี่เข้ามาหาแฮร์รี่ และจับมือเขาเขย่า ขอต้อนรับการกลับมาครับ คุณพอตเตอร์ ยินดีต้อนรับครับ แฮร์รี่ไม่รู้ว่าจะพูดตอบว่าอย่างไร ทุกคนต่างมองดูเขา ผู้หญิงแก่ที่สูบกล้องอัดควันเข้าไปเฮือกใหญ่ โดยไม่รู้ว่าตัวเองนั้นกล้องดับไปแล้ว แฮกริดหน้าบาน แล้วก็มีเสียงเก้าอี้เลื่อนขูดกับพื้น และนาทีต่อมา แฮร์รี่ก็ต้องจับมือกับทุกคนในร้าน ดอริส ครอฟฟอร์ดค่ะ คุณพอตเตอร์ นึกไม่ถึงเลยว่าฉันจะได้มีโอกาสพบคุณในที่สุด ดีใจมากครับ คุณพอตเตอร์ ผมรู้สึกปลื้มใจจริงๆ อยากจับมือคุณมานานแล้ว โอ๊ย ตื่นเต้นจริงๆค่ะ ดีใจครับ คุณพอตเตอร์ ผมบอกไม่ถูกเลย ผมชื่อดิกเกิล ดีเดลัส ดิกเกิล ผมเคยเห็นคุณมาก่อนนะฮะ แฮร์รี่บอก หมวกทรงสูงของดีเดรัส ดิกเกิลพลัดหล่นเพราะเจ้าตัวกำลังตื่นเต้น คุณเคยโค้งให้ผมหนหนึ่งในร้านขายของ เขาจำได้ ดีเดรัส ดิกเกิลร้องเสียงหลง เหลียวมองดูทุกๆคนรอบห้อง ได้ยินไหม เขาจำผมได้ แฮร์รี่จับมือกับคนนั้นแล้วก็คนนี้ ดอริส คอกฟอร์ด กลับมาจับมือเขาอีกหน ชายหนุ่มดูซีดเซียวคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ท่าทางกระวนกระวาย ตาข้างหนึ่งของเขาเต้นกระตุก ศาสตราจารย์ควีเรล แฮกริดบอก แฮร์รี่ ศาสตราจารย์ควีเรลจะเป็นครูของเธอคนหนึ่งที่ฮอกวอตส์นะ พพพอตเตอร์ ศาสตราจารย์ควีเรลพูดตะกุกตะกัก พลางคว้ามือแฮร์รี่มาจับ บบอกไม่ถูกเลย ดีใจแค่ไหนที่ได้พบเธอ ครูสอนเวทมนต์อะไรครับ ปป้องกันตัวจากศาสตร์มืดน่ะ ศาสตราจารย์ตอบเสียงแผ่วต่ำ ราวกับว่าเขาไม่อยากจะคิดถึงมัน ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าเธอจำเป็นต้องใช้หรอกนะ พอตเตอร์ เขาหัวเราะแบบคนประสาทอ่อน เธอต้องหาหาซื้อเครื่องมือใช่ไหม ฉันเองก็ก็มาหาซื้อหนังสือ เล่มใหม่เกี่ยวกับผีดิบดูดเลือด เขาดูท่าทางหวาดกลัวเสียแล้วเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ แต่คนอื่นๆก็ไม่ยอมให้ศาสตราจารย์พูดกับแฮร์รี่อยู่คนเดียว นานเกือบสิบนาทีทีเดียวจึงจากลาพวกเขาทั้งหมดออกมาได้ ในที่สุดแฮกริดก็พูดเสียงดังกลบเสียงพูดคุยจ๊อกแจ๊กว่า ต้องไปแล้ว ต้องซื้อของอีกเยอะ ไปกันเถอะแฮร์รี่ ดอริส ครอกฟอร์ดจับมือแฮร์รี่เป็นหนสุดท้าย และแฮกริดก็พาเขาเดินทางทะลุผ่านบาร์เข้าไปในลานเล็กๆที่มีกำแพงล้อมรอบ ในนั้นไม่มีอะไรนอกจากถังขยะใบใหญ่และวัชพืชสองสามต้น แฮกริดยิ้มกว้างให้แฮร์รี่ บอกแล้วไหมล่ะ บอกแล้วว่าเธอน่ะมีชื่อเสียงโด่งดัง แม้แต่ศาสตราจารย์ควีเรลยังตัวสั่นเลยนะที่ได้เจอเธอ แต่ก็นั่นแหละ เขาก็ตัวสั่นอย่างนี้เรื่อยล่ะ เขาเป็นโรคขี้ตื่นอย่างนี้เลยเหรอฮะ ใช่แล้ว น่าสงสารนะ เขาฉลาดมากๆเลยทีเดียว เขาก็ดีๆอยู่หรอก ตอนที่เรียนตำรับตำรา แต่พอเขาไปหาประสบการณ์จริงๆ เป็นครั้งแรกอยู่ปีหนึ่ง ว่ากันว่าเขาไปเจอกับผีดิบดูดเลือดเข้าที่ป่าดำ แล้วก็มีเรื่องบ้าบอกับแม่มดแก่ๆเข้า หลังจากนั้นเลยไม่เหมือนเดิม เขากลัวนักเรียน กลัววิชาที่เขาสอนเอง เอ ร่มของฉันอยู่ไหนเนี่ย ผีดิบดูดเลือดหรอ แม่มดแก่ๆงั้นหรือ แฮร์รี่หัวหมุน ระหว่างนั้น แฮกริดนับก้อนอิฐที่กำแพงเหนือถังขยะ แนวตั้งสาม แนวนอนสอง เขาพึมพำ ถูกแล้ว ถอยออกมาแฮร์รี่ เขาใช้ปลายร่มเคาะตรงนั้นสามครั้ง อิฐก้อนที่เขาแตะสั่นไหว มันหดย่นยู่ แล้วรูเล็กๆก็ปรากฏขึ้นตรงกลาง ก่อนจะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อีกวินาทีต่อมา เขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าซุ้มประตูทางเข้า ที่มีขนาดใหญ่พอสำหรับแฮกริด เป็นซุ้มโค้งที่นำเข้าไปสู่ประตู ปูด้วยหินก้อนใหญ่ๆ ทอดยาวคดเคี้ยวจนสุดสายตา ยินดีต้อนรับ แฮกริดบอก สู่ตรอกไดแอกอน เขายิ้มกว้างให้แฮร์รี่ที่ยืนตะลึงอยู่ ทั้งสองเดินลอดผ่านประตูโค้ง แฮกริดเหลียวหลังไปดูอย่างรวดเร็ว และทันเห็นประตูโค้งนั้นหดตัวลงทันที จนกลับคืนเป็นกำแพงทึบตามเดิม ดวงอาทิตย์ทอแสงสว่างไสวจับหม้อใหญ่ทรงกลมที่กองซ้อนกันอยู่ข้างนอกร้านค้าที่ใกล้ที่สุด หม้อใหญ่มีทุกขนาด ทำจากทองแดงทองเหลืองดีบุกผสมตะกั่ว เงิน แบบคนของในหม้อได้เลย อยากพับเก็บได้ ป้ายที่แขวนไว้โฆษณาเช่นนั้น นี่ล่ะ เธอต้องใช้ใบหนึ่ง แฮกริดบอก แต่เราต้องไปเอาเงินก่อน แฮร์รี่หวังว่าเขามีตาอีกสักแปดตา เขาเหลียวดูทุกทิศทุกทาง ขณะที่เดินไปตามท้องถนน พยายามที่จะเห็นทุกอย่างพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านรวงสินค้าที่ตั้งขายอยู่นอกร้าน ผู้คนที่จับจ่ายซื้อของ ผู้หญิงร่างอ้วนคนหนึ่งยืนอยู่นอกร้านขายยาแผนโบราณ กำลังส่ายหัวเมื่อเขาเดินผ่าน ปากบ่นว่า ตับมังกรออนละสิบเจ็ดซิกเกิล จะบ้ากันไปใหญ่แล้ว เสียงร้องฮูกฮูกต่ำๆเบาๆ ดังมาจากร้านมืดๆที่มีป้ายแขวนไว้ว่า ร้านนกฮูกอีลอฟ มีทั้งนกฮูกสีน้ำตาลแดง นกฮูกอเมริกาเหนือ นกฮูกโรงนา นกฮูกสีน้ำตาล และนกฮูกหิมะ เด็กผู้ชายหลายคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับแฮร์รี่ ยืนเอาจมูกแนบกระจกร้านขายไม้กวาด ดูสิ แฮร์รี่ได้ยินเสียงคนหนึ่งพูด นิมบัส สองพัน รุ่นใหม่ เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยล่ะ ร้านขายเสื้อคลุมตัวยาว ร้านขายกล้องส่องทางไกล และเครื่องมือแปลกๆ ทำด้วยเงินที่แฮร์รี่ไม่เคยเห็นมาก่อน มีกองหนังสือคาถา ปากกาขนนก ม้วนกระดาษแข็งๆ ที่ทำเลียนแบบหนังฟอก ขวดน้ำมนต์ จำลองรูปดวงจันทร์ กริงกอต แฮกริดเอ่ย พวกเขาเดินมาถึงอาคารสีขาว เหมือนหิมะที่ตั้งตระหง่านเด่นเหนือร้านรวงเล็กๆทั้งหลาย ผู้ที่ยืนอยู่ข้างประตูทองเหลืองขัดมันวับ ใส่ชุดเครื่องแบบสีแดงสดกับทอง คือ ใช่แล้ว นั่นคือกอบลิน แฮกริดบอกเบาๆ ขณะที่เดินขึ้นบันไดหินสีขาวไปหาชายผู้นั้น กอบลินสูงแค่บ่าแฮร์รี่ ใบหน้าคล้ำดูฉลาด ไร้เคราแหลม และแฮร์รี่ยังสังเกตเห็นว่านิ้วและเท้าของเขายาวมาก กอบลินโค้งให้เมื่อทั้งสองเข้าไปข้างใน บัดนี้ทั้งสองยืนอยู่หน้าประตูบานคู่ คราวนี้เป็นประตูเงิน มีข้อความสลักไว้ว่า เข้ามาสิคนแปลกหน้าแต่ระวัง อยากได้ตังคนอื่นเขาบาปหนา คนที่เอาแต่ไม่หาหนี้น่าระอา ในไม่ช้าต้องใช้หนี้ที่สุดแพง ถ้าคุณค้นหาของใต้พื้นเรา สมบัติเขาใช่ของคุณจงแสยง หัวขโมยขอเตือนอย่าเสียแรง แทนเจอแหล่งขุมทรัพย์กลับเจอภัย เหมือนที่บอกไหม ต้องเป็นบ้าแน่ๆ ถ้าพยายามจะปล้นที่นี่ แฮกริดบอก กอบลินคู่หนึ่งโค้งคำนับพวกเขา เมื่อเดินผ่านประตูเงินเข้าไปในห้องโถงหินอ่อนกว้างใหญ่ มีก๊อบลินอีกเป็นร้อยนั่งอยู่บนม้านั่งสูงหลังเคาน์เตอร์ยาว บ้างจดอะไรขยุกขยิกในสมุดเล่มใหญ่ บ้างชั่งน้ำหนักเหรียญบนตาชั่งทองเหลือง บ้างกำลังใช้กล้องส่องดูอัญมณี มีผนังประตูมากมายหลายบานเกินกว่าจะนับได้ พวกก๊อบลินอีกหลายคนทำหน้าที่พาลูกค้าเดินเข้าออกประตูเหล่านั้น แฮกริดและแฮร์รี่เดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ หวัดดี แฮกริดเอ่ยกับก๊อบลินคนหนึ่งที่ยืนอยู่เฉยๆ เรามาเอาเงินจากเซฟของคุณแฮรี่พอตเตอร์ มีกุญแจหรือเปล่าครับ มีแหงแหง แต่อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แฮกริดตอบ พลางเริ่มล้วง